สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอล บ่าวสองลูกขอนำผล การแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ มารายงานผลครับ พฤหัสที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ทีมไฮพาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมฮุนได ทีมโมเมครับเป็นเจ้าบ้าน พ่ายทีมวิภาวีสีทองไป 1-3 เซต ด้วยคะแนน 25-23 เซตที่ 2 20-25 เซตที่ 3 22-25 และเซตที่ 4 21-25 สรุปผลพ่ายไป 1-3 เซตก็สู้กันได้สนุกครับ แต่ โมเมช่วยทีมเจ้าบ้าน ไม่ได้พ่ายไป วิภาวีแข็งแกร่งกว่าเล่นได้ดีกว่า โมมาช่วยทีมได้เยอะ ทั้งรับเสิร์ฟทั้งตีหัวเสา เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ เมื่อไปเยือน ไฮพาส สรุปผลฮุนไดชนะ 3-1 เป็นกำลังใจให้ สาวไทยที่เล่นในลีกเกาหลีใต้ ติดตาม ชมติดตามเชียร์ กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้แล้วจะนำผลการแข่งขันกีฬาลีกวอลเลย์บอลเกาหลีลีกญี่ปุ่นมาเล่าสู่ฟัง แล้วพบกันครับสวัสดีครับ